สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม BedWars นะครับ ทำไม เสียงผมมัน <laughs> เทคที่แล้วมันพลาดนะครับผมทำอะไร อ๋อ ผมมันเล่น BedWars มา10ชาติแล้วนะครับผมครั้งล่าสุดที่ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็คือตอนน่าจะประมาณ ตอนป.5 โอ้โหมันนานมากเลยตอนนี้ผมอยู่ม.1 นะครับผม โห โอ้เหล็ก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  วันนี้ผม มาเล่นแบบสุ่มนะครับไม่มีเพื่อนนะครับเพื่อนผมหายหมดแล้ว <coughs> ผมจะรับตำแหน่งเป็นฝ่ายบุกแล้วกันนะถ้ามันแหลกๆผมขออภัยนะครับเพราะว่า ผมเปิด Google มาหลายอันนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องเผื่อไว้เรียนด้วยผมอัดตอนพักเที่ยงนะ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะอัดครั้งเดียวจบไปเลย มีเพชรมีเพชรมีเพชรเพื่อนมึงมีเพชร ไปลุยเลยมะ โอเคไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก เอ็นโอ้โหตอนแรกคิดว่า Ender Pearl โว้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 มาให้เพชรมาให้เพชร thank you thank you เมื่อกี้ตอนแรกถ้ามันปา Ender Pearl มานะผมตายห่าแล้ว ว่ามันเปิด lucky block ได้เดี๋ยวผมอัพนี้ก่อน โอ้ ทำไมมันอัพอันนั้นอ่ะมันอัพ damage ทำไมอ่ะ ผมจะไปบุกแล้วแล้วกัน มันไม่รอดหรอก เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันจะต่อมามันจะต่อมามันจะต่อมา นั่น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 โอ้ my god มัน แรงจัด นั่นหน้าไม้หรือธนูวะ โอเค ไม่รู้แต่ไม่ควรออกไป หนูช่องเสียงแดงก็ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไม่ไอ โอ้โห เออ หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ช่องเฮ้ยเฮ้ยตายมึงวิ่งตายแล้วไอโอเควิ่งเลยวิ่งวิ่งไอเหี้ยแม่งขนเพื่อนกันมา ตายตายตายกาด โอ้ย กะจะวิ่งไปพักมันวิ่งไปพักไม่ได้ไม่เห็น โอ้โห ทำไม teleport ไม่ไปสักทีเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ตัวละครเลยนะครับผม ใช้เป็นไม่มี skill หาอะไรให้กูใช้เลยผมเป็นตัวละครนี้ตัวละครที่ผม แป๊บ เฮ้ยแบบนี้ผมไม่เคยเจอฮะ แบบนี้ผมไม่เคยเจอ มีต้นไม้ชิบหายแล้วมีต้นไม้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าไหนมันโหดไหนมันไม่โหดน่าจะปรับหลายอย่างนะแต่ว่าผมจำได้ว่าเพื่อนแม่งบอกตลอดว่าต้นไม้แม่งโหด ผมก็ไม่รู้จะเชื่อใครเหมือนกันนะ ถ้าผมดูจากระยะห่างของเพชรเนี่ย ใช้แค่8บล็อกก็น่าจะประหยัดได้นะ16บล็อก ต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็ว ถ้าไม่เร็วฝั่งนู้นไม่แย่งแน่ นั่นไงโอ้โหแม่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แม่งหมดโอ้ my god โอเค เตรียมตัวตายทันโอ้มันมาแล้วอะเตียงแตกแน่ ชิบหายแล้ว โอเคเพื่อนลาก่อน โอเค ครั้งนี้เราแพ้ครับ นั่นไงกูว่าแล้ว เราไม่ได้กันเตียงหาอะไรเลย โอ้ไม่มี เราโดน shit man หวังไม่เราไม่ต้องหวังเฮียอะไรแล้วอะนั่นอะมันตายหาแล้ว ผมไม่ยังไม่ได้ซื้อชุด ว้าว ผิดคาดว่ะเฮียแม่งยกพลมาแล้ว มันยกพลมา ผมมีเพชร เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมมีไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตนี้ เอาดาบเหล็กดาบหินมาสักอันหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเตียงเราหายไปแล้วอะตายหนึ่งไอ้นั่นอยู่ตรงนู้น ถ้าบุกไปต้องโต้มันตายหาแน่นะครับผม เรามีแค่ชีวิตเดียวนะครับ เกิดใหม่ไม่ได้นะครับ ถ้าหากตายแล้วไปโผล่ต่างโลกเลย แล้วมันผมเล่น lucky block อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่มี lucky block เลยวะ ผมจะรอชุดก่อนดีกว่า ถ้าหากมันบุกมาแล้วก็ชิบหายแน่ ผมมีแค่โอ้โหโอ้โหโอเควิ่งหนีเลยวิ่ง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 ขี้ขาดโหมด เข้าสู่โหมดขี้ขาด <laughs> วิ่งสุดชีวิต โอ้โหแม่งเลยเออได้แหละ thank you <laughs> เฮ้ยจะรอดมันไม่รอดมันไม่รอดมันไม่รอดจึ๊บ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 โอ้ยมันไม่รอดมันไม่รอดโอ้โห skill แม่งเยอะมากโอเคเดี๋ยวผมได้เตรียมตัวเล่นใหม่อีกแล้วผมไม่ฟังระดับเหล็กแล้วไอ้สายลุงนั่นคืออะไรอ่ะตัวละครใหม่เหรอหรือว่ามันมี skin แต่ผมไม่ได้ตามข่าวเกมเกมนี้น่าจะจบภายใน10 นาทีนะครับผม เวลาผมมีน้อยนะครับผมต้องแบ่งเวลาไปเรียนด้วย เกิดใหม่ กลับมาเกิดใหม่ในต่างโลก โอเคแบบนี้ผมเคยเล่นอยู่จำได้ <coughs> ทีมผมขอไม่กากแล้วกันโอ้ยทีมผมมี VIP มีบ้านรวยคนหนึ่งอย่าบอกนะเรามีต้นไม้อะโอ้เรามีต้นไม้เรามีแต่คนในเทพโอเคตานี้ได้ยากยาวแน่นอนทุกตาที่ผมเห็นคนเทพแม่งต้องลากยาวตลอดไม่มีเหตุผลด้วยมันถ้าผมคิดว่ามันจะบุกมาเนี่ยมันต้องใช้บล็อกเท่าๆกับผมนั่นแหละตายเอาไม่เอาเชี่ยไอ้ต้นไม้มันออกไปทำไมอะทีมเรามันก็ไม่ได้กากนะ เฮ้ยทีมเรามันกากขนาดนั้นเลยเหรอต้นไม้ไม่ออกเลยหรือมันเน็ตแหละหรือว่ามันหลุดวะ ชิบหายมันมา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  แม่งไม่มีบล็อก บล็อกเถิดมึงเอาบล็อกมาให้กูโอ้ my god ช่างเถิด อ้าวชิ้นนี้มันสะพานบล็อกผานี่หว่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เร็วเร็ว วันนี้อีสะพานนี้จะหายแล้วกูจะตาย ไม่ ไม่ ได้มาหนึ่งอัน โอเคเป็นรอดบุญ อะไรอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ช่างเถิด แม่งไม่มีใครกันเตียงเลยพวกมึงจะให้เตียงมันโล่งอย่างนี้ไม่ได้นะ แบบไม่มีผ้าห่มแม่งไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีผ้าห่มด้วยซ้ำนะครับ โอ้ถ้าหากมันบุกมาต้องตู้อย่างนี้ใครทำไงวะเนี่ย ก็วิ่งชิบหาย <coughs> ทีมสีเขียวต้องชนะภายในวันนี้ให้จงได้เพราะว่า โอเคผมเพิ่งมาหมดอีกรอบหนึ่งยังไม่มีทีมใหม่หายนะครับผม โอเคได้ปะน่าจะอยู่ประมาณนี้ผมคุม ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน ตกแต่งนะครับ เฮ้ยเพื่อนไปเอาอะไรมาไปเอาอะไรมาไปเอาอะไรมาโอ้ my god ชิบหายแล้วไม่เป็นไรพวกเดี๋ยวกูสลัดชีพให้เองสลัดชีพผม เฮ้ยลูกโป่งเหรอเชี่ยมันมีลูกโป่งมันมีลูกโป่ง ไม่ เชื่อมีลูกโป่ง แป๊บนึงผมเอาเพชรเก็บก่อน กล่องอยู่ไหนวะกล่องส่วนตัวหาย อยู่นี่อยู่นี่กล่องส่วนตัวอยู่นี่ นี่ มันมีลูกโป่งไง มันการเตียงมันการเตียงแล้ว ผมคิดว่าเราควรจะมีดาบหินนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็ดีกว่าใช้ดาบไม้โง่ๆนี่ไปสู้กับดาบเหล็กแล้วกันนะครับ คอปเตอร์ ผมเล่นครั้งล่าสุดก็คือตอนที่คอปเตอร์มันมา เล่นกับเพื่อนก่อนที่ทุกคนจะแยกทางกันน่าเศร้าใช่ไหม โอเคผมขอร้องนะโมตัสสะด้วยพลังแห่งเทพเจ้าทอ เฉยเอ้ยกูจะหาทางออกไงวะเนี่ยเฮ้ยสามพอดี เฮียถ้ามันมานะท่านผู้ชมถ้าแม่งมานะผมบอกเลยความชิบหายแม่งเกิดกับผมแน่นอน เฮ้ยรอด โอเคเพื่อนนี่กูเองกูเอง เที่ยงนี้ผมเกิดตกตาย คิดว่าถ้าแบบเพื่อนแม่งยิงใส่หน้าผมอย่างเงี้ย ชิบหายไปนะผมวิ่งออกเลยนะ บุ้ม เร็วขึ้น น้ำหมดละ โอเค ศัตรูอยู่บริเวณนู้น <coughs> มันมาแล้วโว้วเชิดแบน ไม่ แกไม่มีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์มาท้าทายอำนาจไม่ มันจะขุดเตียงเรา มันเอาบล็อกกู โอเค ไม่เป็นไร ผมไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว โอ้ my god มันสู้กันดิ มัน1-1กับกูดิ1-1อ่ะเขารู้จักเขาไหมว่า1-1 1-1อ่ะ1-1 1-1เพื่อนมาช่วยกูหน่อยมึงมาช่วยกูหน่อยลงมันลงมันแก๊ง เฮ้ยโอ้โห ว้าว เมื่อกี้โคตรลุ้นเลย เดี๋ยวผมแค่เอาคอปเตอร์แล้วกัน ในชุดพอดีชุดพอดี โหเมื่อกี้แม่งแบบลุ้นมากเลยนะ ไม่โอเคไม่ทันละ เหลือฝั่งนู้นฝั่งนู้นสีเหลืองมันยังไม่ได้ต่อมา เราแม่งก็ยังไม่ได้ต่อมาเหมือนกัน จริงเราบอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่งไทเทเนียม แม่ง บล็อกนี้แม่งต้องจำเป็นมากอะเพื่อนเชี่ยผมเกลียดสกายบล็อกมากเพราะว่าแม่ง กูจะหล่นนี่แหละ ผมไม่อยากแดกน้ำยา มันน้ำยาส่วนใหญ่มันจะเกลือๆมันจะไม่มีหาอะไรส่วนใหญ่จะเป็นข้อเสียด้วยซ้ำเช่นแบบตัวใหญ่อย่างเงี้ย เชี่ยโอเคสีเหลืองยังไม่ต่อมา แม่งสามผมขาโอเคครบแล้วครบแล้ว ครบเราดีเชียชา <coughs> เชียจริงแมนคอผมนี่ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย โว้ โว้มีโอเคเราชนะผมเห็นเพื่อนผม โอเคไม่ใช่ทีมเรา โอ้เช็ดเราเหลือเยอะเลยเหลือ6เหลือ2เชี่ยเอ้ย เอามาเพชรผมหายนี่ เฮ้ยใครอยากได้เพชรบ้าง เพชรอะ เพชรมึงมีเพชรไหม เฮ้ยเพชร เดี๋ยวกูไปเอาเองไหม เชี่ยมันเอาเพชรฝั่งนู้นละเพื่อนมึงถ่วงเวลาให้กูหน่อยแป๊บเดียว2 วิ โอเค รอแป๊บนึง2 วินาที เลื่อนไปประมาณ3 วินาทีก็ได้ แม่งเอาอีกแล้ว lucky airdrop ชุบชุบ9เป๊ะเวอร์ กลับฐานเลย <coughs> เราต้องทำให้มันได้ขั้นที่3ให้เร็วที่สุด เฉยเหลือคนกันฐานและดูฐานบ้านเราดิเหี้ยมาก โอ้ไม่เป็นไร อัพเลย โอ้ผมไม่รู้โอ้ยเชี่ย เหล็กมาจากไหน ผมไม่เห็นนะเนี่ยว่าผมมีเหล็กเยอะมากเลยนะ โหมันเกิดฝั่งบ้านสีฟ้า ถ้าแม่งได้ red base ขึ้นมานี่แม่งเป็นเรื่องเลยนะที่เราจะตายห่ากันหมด ผมแม่งยังไม่ได้ดาบเหล็กเลย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรเว้ยเรามีพลังตายเกิดแล้วนี่บ้านเรา มันไม่มีตายเกิด ขอร้องอย่างเดียวคืออย่าให้มันแบบเปิดมาแล้วแม่งได้ชุดเกราะ emerald อย่างเงี้ยถ้าแม่งโผล่มาอย่างนั้นนะ ผมจะสาปแช่งแม่งเลย บอกว่ามึงโชคดีเกินไป ดึงไม่สมควรแก่พลัง ไม่รู้จะคุมหมดหรือเปล่า หมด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 หนึ่งจบ โว้โว้โว้ไอเชียโดโด มันเอาโดโดมา โดโดไอเชียดาบเพชรดาบเพชรไม่ แกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างงี้กับบ้านกู ไม่ ไม่ ไอ้เหี้ยมันไม่ มันเจาะมาได้ มันเจาะมา มันยังไม่ตาย เกิดใหม่มาต่างโลก เฮ้ยมันเจาะ <laughs> มันเจาะไม่ลึกเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนมึงเก่งมาก มึงทำได้ไงวะ เหี้ย โอ้โหโคตรเก่งเลย สัตว์เอ้ยจะเหลือแค่ทีมเดียวที่มันมีเตียงนะเนี่ย ผมกลัวไอ้ดาบเพชรนั่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าเอาดาบเหล็กมาก่อนดีกว่า ถ้าแม่งบุกมาเนี่ย เดี๋ยวชิบหายหมด เชี่ยบึง สัตว์เคี้ยว เคี้ยว ไอ้เหี้ยมึงล่อใครวะเนี่ย เออ มันตายยัง ตายตายตาย <coughs> มันตาย มันตาย แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เช็ดคอผมไม่ค่อยไหวแล้ว <coughs> โอ้ ค่อยยังชั่ว ผมกี้ผมไม่น่าตะโกนเลย ฮะหมายความว่าไงนะ นูบเอา fucking shit man เฮ้ย เฮ้ย ผมวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทัน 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 แม่ง ทัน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  ผมยังไม่ตาย ยังไม่ได้ไปต่างโลก โอเค มันหายไปแล้ว โหนั่นมันแม่งได้เพชรมาเยอะมากเลยนะ ต้องตั้งหกอะ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบได้ไปต่างโลกแล้ว อ้าว เชียแล้วเพชรถูกกู แม่งเอ้ย ช่างเถอะ เฮ้ย drop มึง drop ลงบ้านกูเลยขอร้อง drop ลงบ้านกู fucking shit man ผมต้องใช้ที่ขุดเหล็กละ มันตีกันมั่วแน่นอนถ้าเป็นอย่างเงี้ย สีเหลืองมันเอาไปยังไงตรงนั้นอ่ะผมกลัวมากเลยโอ้โห เหี้ยเอ้ยมันยิงมา มันเป็นธนูปกติ มันไม่ใช่หน้าไม้ ถ้ามันเป็นหน้าไม้ผมอาจจะถึงตายได้เลยเมื่อกี้ มึงยิงมาดิมึงยิงไม่โดนดิยิงไม่โดนดิเฮ้ ยิงไม่โดนดิแม่งไม่น่า ถ้าแม่งท้าเขาเรื่อยๆเขาอาจจะ stop time stop watch คืออะไรวะหยุดเวลาเหรอ นี่เกมออนไลน์นะมันหยุดไม่ได้ <coughs> แม่งเล่นไม่มีเพื่อนนี่แม่งก็เหงาจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอ้แม่งต้องคุยกับตัวเองอ่ะ โอ้ยเฮ้ยกูไม่ได้เอาลูกโป่งมา เฮีย แม่งใส่ชุดเหมือนเพื่อนกูแกกูนึกว่าแม่งเป็นเพื่อนกูไอ้คนทรยศ โอ้ยกูนึกว่าแม่งเป็นเพื่อนกู โอ้แม่งหลายตัวละครด้วยมึงไม่น่าเปิดแม่งใช้ซ้ำกันเลยนะ โอ้แม่ง เฮียดาบเพชร มันมีดาบเพชรเพื่อนมึงกลับมาบ้านก่อน โอเคได้ถ้าพวกมึงไม่กลับมากูเตียงสัญญาณเตียงแม่งเลย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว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  เพื่อนมึงกลับมาช่วยกูหน่อยมึงกลับมาช่วยกู เร็วกูไม่มีธนู ธนูกูหมด เมื่อกูได้ซื้อสักพักหนึ่ง มาดิ กูมีธนูแล้วกูมีธนูแล้วจะยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งปุ้ม ปุ้ม ปุ้มเชี่ยแม่งมีดาบเพชรอันนั้นโคตรน่ากลัวเลย เด็กกวนก่อกวนไว้ก่อกวนเพื่อนมึงอย่าตายนะเว้ยเพื่อนมึงห้ามตายแม่งเอ้ยมันตายห่าแล้ว ออกมาดิ มันตายแล้ว อีกหนึ่ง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  โหตานี้แม่งโคตรมัน โน่แม่งรู้ชิบหาย มันอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ผมโดนหน้าไม้ดีดนะเว้ย ตกตรงนี้ตายห่า ชู lucky block เหรอ ชู lucky block โอ้ ผมยิงไม่ทันอะเอาวีกาส่งเนรวัตเนรพอร์ตไปได้ไหมถ้าแม่งสีเหลืองได้มาแล้วแม่งได้ชุด emerald นี่ผมแบบ ห้องตาย ชุด emerald คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ ผมหาไม่เจอเลย มันอยู่ไหนวะออกมาดิขี้ขลาด <coughs> lucky airdrop โหผมได้หมึกมาเยอะมากเลยนะหมึกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นแล้วไม่อยากเคลื่อนไหว จุ๊บ ฮะ มีประโยชน์อะไรวะเนี่ย เชี่ยแม่งตบตรงกลางอีกแล้วอ่ะมึงจะตบตรงกลางอีกแล้วเหรอโอ้ผมต้องมาเก็บ emerald อีกสักกี่ชาติวะเนี่ย มันหายหัวไปไหนเลยอ่ะมันตายยังวะ โห สัตว์คนนี้ไม่ยืดเยื้อว่ะไม่18 นาทีแล้ว มันหาย มันหาย เฮ้ยเฮ้ยมันปาดมันทำไมมันแปลกวะ นี่ โว้วโว้วโว้ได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 ้กระถาเวทมา ดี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  เป็นวงจรไฟฟ้าวงจรไฟฟ้าได้ปะวงจรไฟฟ้า cooldown เร็ว ไฟ cooldown ช้า มันก็กากแหละ ว้าว หน้าไม้ฟรีโบย เห็นแล้ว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  ดูนะผมมีธนูอยู่ ปุ๊บ เอาเยี่ยไม่ยิงนัดเดียวแตกเหรอ อ๋อ เอา ไปดิ ทำไมมันไปไม่ได้ โอ้แม่ง เชี่ยแล้วไง แม่เอกผมมีลูกโป่งอันเดียว ลูกโป่ง ไร้ประโยชน์ <coughs> ว่างเราลุมมันได้ ลุมมันได้ ไม่มี6 อันอะ ซื้ออะไรได้บ้างวะ6 อัน โว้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 เธอเธอชิว เอามาหาพ่อ <laughs> เธอชิว <coughs> ไอ้พวกไปลุมมัน ลุมมัน มันอยู่ตรงนั้น จิวแล้วกี่อะไรตรงไหน เคียแม่งไก่มาก โอ้ไกลสัสๆเลย ผมว่าผมจะไม่โดนดักนะ ไหนวะ yes ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ <laughs> ผมแม่งโคตรเจ็บคอเลย โอเค ขอบคุณที่มาดูนะครับผม แบงค์บ๊ายบาย